อร่อยมาก สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้จะมาชวนทำยำสามกรอบเป็นสูตรน้ำพริกเผา แล้วเคล็ดลับคือใส่ซอสพริกตัวนี้ครับ จะช่วยให้อร่อยมาก อันดับแรกยำสามกรอบที่ขาดไม่ได้คือกระเพาะปลา ส่วนไอ้กรอบที่เหลืออันนั้นแล้วแต่พี่ละ วันนี้ผมก็มีกระเพาะปลาผมมีถั่ว อยู่ตรงนี้ แล้วผมก็จะใช้หมึกกรอบตัวนี้ อ่า ใครอยากจะเพิ่มอะไรก็ได้ จะเป็นปลาหมึกเอามาทอด เป็นกุ้งแห้งมาทอด อันนี้ได้หมดแล้วแต่นะครับ แต่วันนี้ผมประมาณนี้เบาๆแค่นี้ ทีนี้มาดูวิธีการเตรียมกระเพาะปลากันก่อน ทีนี้แนะนำเวลาที่จะล้างหรือทำความสะอาดกระเพาะปลานะครับ เอาไปลวกน้ำอุ่นหน่อยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเอามาทอดใหม่ ต้องต้องจำเป็นต้องลวกต้องล้างนะครับพี่ เพราะว่าขั้นตอนการทำเราไม่รู้ว่ามันสะอาดหรือเปล่า บางคนบอกไหนจะเอาไปทอดแล้วไปล้างทำไมเอามาทอดเลย ถามว่าทอดเลยได้ไหมได้ครับพี่ แต่ว่าบางทีเราก็เป็นห่วงเรื่องสุขอนามัยนะ เดี๋ยวผมขอนิดนึง อีกหน่อยอีกหน่อย ลวกน้ำร้อนแค่นี้ครับ มันจะดูหดๆหน่อยนะ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวพี่จะเห็นว่าทำไมผมถึงบอกให้เอาไปล้างในน้ำร้อน นี่คือเคล็ดลับที่หนึ่งนะ พี่เห็นน้ำมันที่ลอยในน้ำไหม นี่ครับคือเหตุผลว่าทำไมให้ไปล้างในน้ำร้อน ไม่จำเป็นต้องไปต้มก็ได้นะครับ แต่ให้ไปล้างในน้ำร้อนมันน้ำมันมันจะออกมาแบบนี้ครับพี่ ก็พักไว้สักแป๊บหนึ่งไม่ต้องรีบพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยแล้วเดี๋ยวไปทอดกัน แล้วก็ตัวนี้ครับ หมึกกรอบ พี่จะเอาหมึกแห้งมาทอดก็ได้น้ำมันเดียวกัน กุ้งแห้งก็ทอดน้ำมันเดียวกัน แต่ทีนี้วิธีการทอดกระเพาะปลากระเพาะปลาเนี่ย มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่คู่กับเขาเลยคือขิงครับพี่ ขิงจะอยู่กับเขาตลอดเวลา คราวนี้ก็ยำก็มีเครื่องต่างๆ เราก็มาเตรียมกันนิดนึง ครับ อันนี้ซอยไว้ก่อน ก็มีหอมใหญ่มีผักอะไรเงี้ยคุณผู้ชมอันนี้มันแล้วแต่ชอบนะพี่ พวกผักพวกนี้นะไม่ได้ซีเรียสนะว่าใครจะใส่อะไร แล้วก็มะเขือเทศครับ นี่นะครับ ขึ้นช่ายครับ เตรียมไว้ก่อน หั่นไว้ก่อน ขิงครับ ไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้นะครับพี่ ไม่ต้องเยอะครับพี่ สองแว่นพอหลายๆคนงง เอ้ยยำ อันนี้ใช้ขิงทำไมเดี๋ยวมาดูกัน เวลาพี่ทำความสะอาดกระเพาะปลา เวลาพี่จะทำกระเพาะปลาน้ำแดงเลยนะ จะต้มจะล้างพี่ต้องต้มกับขิงนะ ขิงกับกระเพาะปลาเป็นอะไรที่คู่กันนะครับ มันแก้กลิ่นหืนได้ดีนะครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับ อันนี้ผมติดไฟแล้วนะ เอาขิงลงไปครับ เดี๋ยวรอให้มันร้อนก่อน ทอดกระเพาะปลาต้องมีขิงพี่ อันนี้มันเป็นของคู่กันเลยครับพี่รับประกันเลยว่าถ้ามีขิงและกระเพาะปลาพี่นี่จะหอมอร่อยเลยนะครับ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนเราก็มาทอดกระเพาะปลากัน หลังจากนั้นจะมายำระหว่างนี้ผมก็หั่นเครื่องเตรียมไว้แล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มะนาวผมจัดไปเลยสองช้อนโต๊ะนะครับพี่ พี่อย่าลืมนะเวลาทำยำนะผมจะบอกเคล็ดลับนี้เสมอนะให้เอามะนาวมาบีบในอ่างที่จะทำเลยนะอย่าไปบีบข้างนอกแล้วเอาน้ำมาใส่นะครับเพราะว่ากลิ่นหอมระเหยที่ผิวมันจะหายไปนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะ แล้วก็น้ำปลาครับก็เท่าๆกันพี่ผมก็ใส่สองช้อนโต๊ะ นะครับแล้วก็น้ำตาลผมก็ใส่เท่าๆกันอีกพี่สองช้อน แต่น้ำตาลผมจะหย่อนๆหน่อยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าน้ำพริกเผามันมีความหวาน แล้วก็อันนี้นะครับน้ำพริกเผาอีกสองช้อนครับพี่ผมรู้แล้วผมลืมเลยผมลืมพริก ไอ้น้ำพริกเผาช้อนเดียวขออภัยผมเลยบอกว่าน้ำตาลมันหย่อนๆหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำพริกเผาเนี่ยมันจะออกหวาน นะครับผม แล้วก็เคล็ดลับพี่เคล็ดลับ เคล็ดลับสูตรบ้านผมชลบุรี ตัวนี้ครับพี่ ซอสพริกศรีราชาครับใส่ยำหน่อยอร่อยนะครับพี่ยำทุกชนิดเลยครับพี่ใส่ลงไปหน่อยสักช้อนหนึ่งแบบนี้ โอ้โหมันจะอร่อยขึ้นเยอะเลยพี่ โอ้ฉ่ำๆเลยพี่น้ำเยอะๆอย่างนี้ชอบสะใจ ตอนนี้ผมว่าน้ำมันมันได้แล้วเนี่ยขิงมันร้อนแล้วอะ ขึ้นเลยไหมพี่เห็นไหม ขึ้นเลยนะผมใส่ขิงลงไปขิงจะช่วยแก้กลิ่นหืนได้ดีมากนะครับแป๊บหนึ่งทอดให้กรอบหน่อยระหว่างนี้เดี๋ยวผมซอยพริกรอ พริกขี้หนูครับพี่ พริกขี้หนูซอยแล้วอ่ะเดี๋ยวดูกระเพาะปลาก่อน ถามว่ารู้ได้ไงว่าได้ครับกรอบครับพี่พี่เอา ไอ้ที่ทอดเนี่ยไอ้พวกตะหลิวตะแกรงไปสัมผัสพี่จะรู้เลยว่ามันกรอบหรือยัง ถ้ายังไม่กรอบทอดไปก่อนครับพี่ให้กรอบ
Okay.
ได้แล้วครับพี่อ่าได้ยินเสียงกันนะป้องแป้งป้องแป้งกันนะ ได้กระเพาะปลาแล้วได้พริกแล้วนะครับผมอ่ะเอาพริกใส่ลงไปในนี้ แล้วก็เนี่ยผักครับพี่ก็ลงไปเลยครับพี่แล้วพี่คลุกเคล้าให้เข้าก่อน ตัวกระเพาะปลากับตัวกรอบๆเนี่ยอย่าไปคลุกนาน เดี๋ยวเราใส่ใส่แล้วเราเตรียมจานปุ๊บแล้วเราเสิร์ฟเลยบางบางที่เนี่ยเขาไม่ไม่ไม่คลุกด้วยนะเขาเอาใส่จานแล้วเอาพวกนี้มาราดเลยพอไปถึงโต๊ะปุ๊บลูกค้าคลุกแล้วมันก็จะกรอบนะครับคราวนี้ผมก็จะทำอย่างที่ผมบอกเลยอ่ะกระเพาะปลาวาง นะครับ เม็ดมะม่วงวางเอ้ยเม็ดมะม่วงขออภัยเอามาโรยดีกว่าเอาไปวางทำไมล่ะ นะครับเม็ดมะม่วงโรยไปหน่อยนึงเอามาวางแล้วก็นี่ตัวนี้ของอร่อยหมึกกรอบนะครับใครมีหมูหวานหมูแผ่นก็ได้นะครับวันนี้ผมเอาง่ายๆเลยเนี่ยหมึกกรอบ เห็นไหมแบบนี้มันมันอร่อยอยู่แล้วพี่พวกนี้มันมีรสชาติอยู่แล้วพี่ไม่ต้องทำอะไรเลย หมึกแห้งแบบนี้ เอาไปต้องล้างน้ำนะพี่ลองน้ำนิดนึง ถามว่าหมึกของผมอะที่ผมเอามามันไม่เค็ม แต่ว่าทำไมต้องล้างน้ำถ้าพี่ไม่ล้างน้ำนะมันอาจจะมีสิ่งสกปรกแล้วเวลาตัดหมึกนะครับพี่ตัดอย่าไปตัดตามขวางตัดตามยาวพี่อย่างนี้ นะครับแล้วก็ลงไปทอดครับพี่จะยิงสะเด็ดน้ำมันเยอะๆหน่อยก็จะปลอดภัย เสร็จแล้ว ปลาหมึกทอดแป๊บเดียว ทอดนานเดี๋ยวแข็ง
Okay.
นะครับเนี่ยม้วนสวยเลยไหมตัดตามยาว แค่นี้เสร็จแล้ว มีปลาหมึกกรอบแล้วมีปลาหมึกอันนู้นแล้วอ่ะ ทีนี้ก็เอาราดแล้วเครื่อง ราดแบบนี้นะไม่ต้องไปคลุกมันมากพี่เดี๋ยวกระเพาะปลามัน มันสลดเยอะแล้วมันไม่อร่อยพี่เอามาราดเลย เอากระเพาะปลาเอาอะไรเครื่องเอาไว้ข้างล่าง แล้วเอาเม็ดมะม่วงโรยปิดท้าย แค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวเวลาเขากินเขาก็คลุกหน่อย อร่อยเหาะครับพี่ ง่ายไหมครับโอ้โหตอนนี้ปลาหมึกหอมปลาหมึกทอด หอมมากพี่ชิมหน่อย อืม อืม กระเพาะปลาอย่างดีเลย ได้ยินเสียงกรอบไหมพี่ กรอบไม่เหนียวเลยอะ ไม่หืนเลย